สวัสดีค่ะ ฝนไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้ได้มาติดตามผลลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์มาติดต่อกัน 2 ปีแล้วค่ะ ผลการใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า
โอ้2 วันถึง 3 วันครับเต็มเจาะ
ค่ะ ไอ้หน้ายางนิ่มก็เก่าบ่ค่ะที่ใส่มาน่ะค่ะ
ครับก็นิ่มนะครับ
ค่ะ อันนี้สวนของคุณอย่างเนาะค่ะ
ของ คุณวิมลครับ
ค่ะ อันขีดจังมีดจังเต็มโปเนี่ยค่ะ ลูกค้า
2 เมตรถึง 3 เมตรครับ
ค่ะ ไอ้ลูกค้าพอใจอยู่เนาะค่ะ ว่าใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เป็นจังใดเนี่ย
ครับ
อันก้อนที่ใส่นี่อันกับหลังที่ใส่นี่ขายอันน้ำยางได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มดีก็เก่าบ่ค่ะ
ครับเพิ่มเยอะ
อันต้นยางประมาณอันจักกันต้นเนี่ยจ้า
ก็ประมาณ 800ครับ
ค่ะ ไอ้ขอให้ลูกค้าฝากชาวเกษตรกรนะจ้าว่าใส่แล้วเห็นผลจังใดแน่จ้า เปลือกยางนิ่มบ่ไอ้น้ำยาเปอร์เซ็นต์ข้นบ่ค่ะ
ฉีดปุ๋ยน้ำครับ
ค่ะ ฝนจากไทยเอเวอเรสต์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิร้านปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์สาขาอำเภอคอนสารขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราอ้อยปาล์มน้ำมันนะคะ ให้เชิญชวน อยากให้พี่น้องลองเปิดใจดูค่ะ ใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ